มาใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็นานๆมาทีนะครับสำหรับ Honda LEAD 125 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 4 วาล์วนะฮะตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เครื่อง 4 วาล์วนะครับ สีขาวตัวนี้ขายดีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆสนใจเยอะมากนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคานะครับสำหรับราคาโปรโมชั่นเดือนธันวานะครับ 2566 นะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับผมนะ วันนี้ลงให้ในราคารวมทุกอย่างเลยนะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมา รีวิวนะครับ แล้วก็อัปเดตราคานะครับสำหรับ Honda LEAD 125 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 4 วาล์วนะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับว่า ตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับโปรโมชั่นเดือนธันวานะฮะ2566 นะครับผมนะ ตอนนี้ก็จะปีใหม่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่กำลัง มองหารถใช้งานนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะแบบ automatic นะฮะหรือว่าแบบไม่มีเกียร์นะครับ วันนี้ก็มี Honda LEAD นะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่อง 4 วาล์วนะครับมาแนะนำนะครับ ตัวนี้กำลังเป็นกระแสมากนะครับสำหรับ Honda LEAD นะครับแล้วก็ ขายดีมากนะฮะโดยเฉพาะสีขาวตัวนี้นะฮะขายดีมากเลยนะครับ มีมากี่คันก็ไม่พอขายนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่สนใจเยอะมากนะครับสำหรับ Honda LEAD สีขาวนะครับนี่ฮะ แต่ว่าสวยนะครับผมว่าสวยนะครับ นี่ฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีขาวนะครับ ออกนวลๆนิดๆนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะ ตัวนี้ล้อหลังนี่ขอบ 10 นิ้วนะขอบเล็กมากนะครับเนี่ย ขนาดยาง 100 นะครับทับ 90 ขอบ 10 นิ้วนะ ยางนอกใช้ของ IRC อย่างดีเลยนะครับ Honda LEAD ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP นะครับแบบสตาร์ทเงียบนะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะตัวนี้ 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง 125 cc 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะฮะ เนี่ยรูปทรงสวยนะครับคันเล็กๆแล้วก็สวยมากนะครับ เพราะว่า มีเพื่อนๆพี่ๆแต่งสวยมากนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับสำหรับสีขาวตัวนี้นะครับ เนี่ยข้างหน้าสวยนะครับ ข้างหน้าก็ ไฟหน้า LED นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น แบบชุบโครเมียมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 59,500 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda LEAD นะฮะปี 2023 นะฮะราคาล่าสุดรวมจดทะเบียนเดือนธันวานะ 2566 นะครับ สำหรับท่านใดที่ได้โบนัสเยอะนะฮะกำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะเครื่อง 125 นะครับแนะนำตัวนี้น่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 577129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ เนี่ยคันนี้ลูกค้าจองไว้ประมาณ 20 กว่าวันนะครับ ได้รถนะฮะสำหรับ Honda LEAD นะฮะ ตัวนี้จะเป็น combine brake นะฮะก็คือข้างหน้าดิสข้างหลังดัมนะฮะแต่ว่าเวลากำเบรกหลังเบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ ล้อแม็กสวยนะครับล้อแม็กออกสีเทานะฮะ ก็เห็นเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะก็ไปแต่งนะฮะทำสี ล้อแม็กมาสวยมากนะครับทำสีเขียวสีฟ้านะฮะสวยมากนะครับ นี่ฮะสวยนะครับลายล้อแม็กนะฮะ ข้างหน้านี่ขอบ 12 นิ้วนะฮะข้างหลังขอบ 10 นิ้วนะข้างหลังจะขอบเล็กนะฮะ เนี่ยข้างหน้าก็ 90 นะทับ 90 ขอบ 12 นิ้วนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นยางแบบเรเดียนนะจะไม่มียางในนะครับ นี่สวยมากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่ โทรมาสอบถามเยอะมากนะครับว่า Honda LEAD สีขาวมีไหมนะครับ มีนะครับแต่ว่าต้องจองนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถจองได้นะครับ จองไว้ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับได้รถนะฮะ สำหรับสีขาวนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับก็จะมีสีขาว สีแดง สีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะ Honda LEAD มีรุ่นเดียวนะฮะก็คือรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ เนี่ยสวยนะครับ ผมว่าลายล้อแม็กเขาทำมาสวยนะครับสำหรับ Honda LEAD เนี่ย ยางนอกใช้ของ IRC อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เนื้อสีรูปทรงผมว่าสวยนะครับ แล้วก็ เรือนไมล์นะตัวนี้จะเป็นไมล์แบบดิจิตอลนะฮะสำหรับ Honda LEAD นะฮะก็จะมี เกจน้ำมันนะฮะระยะทางก็อยู่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็มีระบบ Idling Stop ด้วยนะครับผมนะนี่ฮะ เวลากดลงนะครับ ก็คือใช้ระบบ Idling Stop เวลาเราขับไปนะครับ แล้วก็จอดนิ่งนะครับ ประมาณ 3 วินาทีเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะเวลาออกตัวก็บิดคันเร่งนิดเดียวนะฮะก็ติดขับต่อไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ นี่ฮะแผงเรือนไมล์สวยนะครับ เนื้อสีก็สวยด้วยนะครับ สีนี้สวยนะครับ สีออกขาวๆ ออกไข่ๆนิดๆนะฮะ สีสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทด้วย smart key นะฮะ หรือว่าสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะ กดรีโมทเปิดสวิตช์นะฮะ กำเบรกนะฮะ กดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ เวลาเปิดเบาะก็กดตรงนี้นะครับ เวลาเปิดถังน้ำมันก็กดตรงนี้นะ ก็คือถังน้ำมันกดข้างบนนะครับ นี่กดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเปิดนี่ฮะ ถังน้ำมันนี่ก็จุน้ำมันได้ถึง 6.1 ลิตรนะฮะ ก็รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ นี่ฮะถังอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ เวลาปิดก็ปิดธรรมดานะครับ เวลาเปิดก็กดข้างบนนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้ด้วยนะครับนี่ฮะ เวลา เพื่อนๆพี่ๆซื้อของมาก็นี่ฮะ ใส่แล้วก็ปิดได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จด้วยนะครับนี่ฮะ มีที่ชาร์จสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่อยากชาร์จโทรศัพท์ก็สามารถชาร์จได้นะครับ แต่ว่า Lead นี่เบาะใหญ่มากนะครับเนี่ย ผ้าเบาะก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเนี่ยฮะ ผ้าเบาะใหญ่มากนะครับนั่งนี่ ไม่ค่อยเจ็บตูดนะครับ แล้วก็ยูเบาะก็ใหญ่นะครับนี่ฮะใหญ่มากนะครับ คันนี้รถเพิ่งมานะครับเพิ่งมาถึงนะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับสำหรับ Honda LEAD 125 นะฮะ นี่ฮะยูบอกใหญ่สุดแล้วนะครับผมนะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้2ใบนะใหญ่มากนะครับ อันนี้คือราคาที่ติดมากับรถนะครับ 59,200 นะครับอันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 59,500 บาทนะฮะอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับจ่าย 59,500 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 52.6 กิโลต่อลิตรนะฮะเติม 1.9 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะก็ถือว่า ประหยัดมากนะครับลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 52 กิโลนะก็ถือว่าประหยัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำนะฮะเพราะว่า Honda LEAD นี่ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะฮะจะมีหม้อน้ำด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ น้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับส่วนน้ำมันเครื่องนะฮะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะฮะพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับ โลโก้นี่จะเป็นโลโก้แบบชุบโครเมียมนะครับ ไฟท้ายก็สวยนะครับแล้วก็จะมีที่ ใส่ของตรงนี้นะกันตกใหญ่มากนะครับใส่ของได้นะครับผมนะฮะไปซื้อกล่องมาใส่นี่สวยเลยนะครับเห็นเพื่อนๆพี่ๆแต่งสวยมากนะครับสำหรับ Honda LEAD เนี่ย เป็นกระแสมากนะครับเพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆนะตามร้านที่อยู่กรุงเทพนะ แต่งสวยมากนะครับแล้วก็ขับดีมากนะครับเครื่อง4วาล์วนี่ออกตัวดีมากเลยนะฮะ ต้องรอดูนะครับว่า คลิก125นี่ จะทำเหมือน Honda LEAD หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็จะมี Giorno นะครับที่เป็นเครื่อง4วาล์วเหมือน Honda LEAD เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามนะฮะรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ส่วนของเราขายอยู่ที่ 59,500 บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ